วันนิดาที่เขาลือชื่อใส่สีม่วงสวยจัง
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าท่าน
อ้าว
วานิดาลูกสาวเราอะ คนกลางสีเหลือง คนนู้นน่ะ มีเจ้าของแล้ว
ถ้าเป็นห่วง
แม่เขาแม่เขา
อ๋อนี่แม่วนิดาเหรอ
เป็นแม่
<laughs> สวยจังเลยนึกว่าอายุยี่สิบ <laughs> นั่นพระสวามีเหรอ พระสวามี
พ่อผัวผัวผัว
ฮะ
เต็มเต็มที่จะอยู่กันถึงอีกห้าปีเปล่า
วันนี้ น้องเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เออเพคะ
ทุกคนมายนโฉมลูกสาววนิดาแต่รู้สึกว่า
ก็ใช่เพคะ
แม่จะจะดีอกดีใจย
แหมเจ้าพี
ิ้มแย้มแจ่ม่ใสผิดปกติ
เจ้าพี่อย่าคิดมากไปหม่อมฉันก็ปลื้มดีใจที่ว่ามีราชโอรสต่างแคว้นมามากมายผู้มาชนยนโฉมลูกของเรานะเพคะ
เอาละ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 เหมือนจะแก้ตัวรอด ว่ายังไงลูกวนิดา ถูกพระทัยใครไหม หรือว่าพิจารณาใครเป็นพิเศษ ไม่ต้องเกรงใจลูก เมืองนี้เมืองเรา
มีหรือยังลูกมีหรือยัง
เสด็จพ่อเพคะ ถ้าจะให้หม่อมฉันกล่าวตอนนี้ เกรงว่าจะไม่งาม เอาไว้หม่อมฉันทูลกับเสด็จพ่อและเสด็จแม่ที่หลังได้ไหมเพคะ
จะเป็นไรไปแล้วลูกเพราะว่าองค์ราชบุตรต่างแคว้น ก็ยังคงพักเมืองเราอีกหลายเพลา เพราะฉะนั้น ทุกท่าน
พระเจ้าค่ะ
เราฉัตรโมลียินดีต้อนรับ สามพระองค์ สมิง
อยู่ห้องไหนอะ
พญาเพชรดำ
พญาเพชรดำ
ห้องนู้น
จัดเรือนรับรอง
ห้องสีอะไรวะ
ให้เรียบร้อย
พระเจ้าค่ะ
ห้องสี
ฉะนั้นแล้ว
มันว่างอยู่สามห้องพอดีเลย
หลานเองขอกราบทูลลาพระเจ้าอาพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ
เชิญเชิญเชิญ
ก้าหม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะ
รำคาญในพวกนี้จังเลยอะ
ตามสบายตามสบายนางสนมกรมนายทหารดูแลความเรียบร้อย
แล้วส่งนางสนมตามไปพระเจ้าค่ะ
เอ่อแต่เป็นที่น่าเสียใจท่านสมิงลาดพร้าว
เฮ้ยไม่ใช่
กับ
สมิงเลิศเพาะ
กับกับกับใครนะ
สมิงมัชชะ
สมิงมัชชะ
สมิง มัชชะ คือคือเราต้องเสียใจด้วยเพราะว่า
ทำไม
ทำไม
เรือนประธานห้องรับรองเต็ม ท่านจะกลับเลยก็ได้ไม่ต้องเกรงใจ
เจ้าพี่ เจ้าพี่ก็พูดไป ยังมีว่างอยู่เพคะ
ไม่มีนะน้องนะ
มีสิเพคะทำไมจะไม่มีเจ้าพี่เนี่ย
เอ๊ะเสด็จพี่นึกไม่ออกห้องไหนอะ
ก็ห้องหม่อมฉันไงเพคะ
งั้นไปนอนเลยจ้ะงั้นก็ไปนอนเลย
อนงกลักษ์
เจ้าพี่
หมายความยังไง
หม่อมฉันหมายความว่า
ปรี๊ดเลยปรี๊ดปรี๊ด
ก็หม่อมฉันเนี่ยเออจะได้ไปนอนกับเจ้าพี่ก็เหลือห้องหม่อมฉันว่างอยู่ก็ให้ราชโอรสทั้งสองไปพักห้องหม่อมฉันไงเพคะ คิดมากอีกแล้วเจ้าพี่เนี่ย
เจ้าเมืองยังแก่ด้วยขี้หึงด้วยเนาะ
ชอบคิดมากอยู่เลยเชียว
เสด็จพี่จัดการเอง เอ่อ คุณวังนรสิงห์
พระเจ้าค่ะ
ขอเจรจาเป็นการส่วนตัวสักนิดนึง คือ มองหาใครไม่เห็นที่จะพึ่งพาอาศัยได้ในยามนี้ก็คงจะมีท่านเพียงคนเดียว คือเรื่องของเรื่อง เราจะขอฝาก สมิงเลิศพระกับสมิงมัชชะ ไปพักแรมที่บ้านของท่านก่อน ท่านคงไม่มีปัญหาอะไรเออขอบใจมากขอบใจมากไม่เป็นไรขอบใจมากเพราะฉะนั้น
เออแต่เออ เออคือ
ไปทางนี้เขาดูแลกัน
บ้านมีแอร์ป่ะวะ
เราเข้าพักกันดีกว่า
เพคะเจ้าพี่
เออเออ
ขอบใจมากขอบใจมากไม่ได้ท่าน
เออ
ไปเถอะลูก
แย่จริงๆเลย
เออหม่อมฉันคือ เออ
น่ารัก ชอบชอบรุ่นนี้เอาไปเป็นเพื่อนแม่
ถ้าเป็นเช่นนั้น เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ดีมาก รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำอย่างนี้สิวะ เสด็จพี่
เลือดพร้าว นี่เจ้าคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ
จำไว้นะเสด็จพี่ก้าวกระหม่อมมาตอนนี้ขอเปลี่ยนใจแล้วจากวนิดา ก้าวกระหม่อมจะเอาอนงกาลักษ์ มานอนกกให้ดู
ขน้องพี่
โอ้ยใจจะขาดอยู่แล้ว ไม่แคล้ว ต้องอกหักอีกคน ไม่รู้ทำไม รักใครช้ำใจทุกคน หรือว่าเรามันจน เธอจึงได้คิด เปลี่ยนใจ สอง เราเคยเจ็บเคยช้ำ เพราะรักทำช้ำเหมือนกันใช่ไหม ยืนยันสัญญา จะคบหาเพื่อรักษาใจ พอแผลเจ็บเธอหาย เธอควงคนใหม่ ให้เห็นตำตา โอ้ยใจ จะขาด โอ้ยเจ็บจัดเธอจ้า ช้ำสวงศอกสัน ยืนยันเกินการเยียวยา ยากที่จะรักษา ใจข้าทำไม ไม่จำ ขอ อยู่อย่างผู้พ่ายแพ้ โดนรังแก เพราะยอดหญิงตอกย้ำ ก้มหน้าลานี พอที่ไม่โทษเธอทำ พี่ขอก้มรับกรรม เจ็บจำบ้างนะหัวใจ
พี่ข้าม
โอ้ย
เฮ้ ไม่ตกใจเลยอ่ะ
บอกกี่ครั้งแล้ว
หนูหนูเคยทำให้คนตกใจตายมาหลายคนแล้วนะ
อย่าไปหลอกเขาอย่าไปหลอกเขา
ฮะ
ด้านเนอะ
ฮะฮะพี่ไม่ได้ตกใจเสียงหรอก
ตกใจอะไรอ่ะ
ฮะตกใจหน้า
บอกแล้วไง ทีหลังจะไปหลอกเขาอีกนะ
หนูกับเขาใครน่ากลัวกัน
นี่ พวกเราวันนี้เร็วพวกเราวันนี้
เอ้า
พี่คอม
เป็นอะไรแล้วเนี่ย
งอนงอน
พี่คอม
รูปร่างไม่น่างอนเนอะ
งอนอะไรอีกอะ
พี่ อืม นี่พี่คอมจ๋า
งอนงอน
งอนอะไรนิสาเนี่ย
ฮะไม่ให้อางอนนะได้ยังไงเล่า ฮะพี่ค่อมฮะพี่ค่อมมาทำงานนะตั้งแต่เช้าแล้วฮะตีนี่ก็ฮะเที่ยงกว่าพี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
อ๋อ
โอ
ไม่ได้กินข้าว
้
ฮะก็มา
นี่
ก็เออว่ะ
กันช้าพี่หิวจะแย่อยู่แล้ว
พี่คอม พวกเราขอโทษด้วยมัวแต่ทำกับข้าวกันเพลินนะนี่พวก่เรามีเมนูมาเสนอนะ
ใช
นี่แต่ละเลววันนี้เธอทำอะไรมาให้พี่คอมกินอ่ะ
อะไร ผัดหมี่ผัดหมี่
นิสา
นี่
ว้า
ผัดวุ้นเส้น
กับข้าวเดิมๆอีกแล้ว ไม่รู้ใจพี่คอมเอาซะเลย พวกเธอไม่รู้เหรอว่าพี่คอมก็ชอบกินอะไร
แหม
ชอบกินอะไรวะ
ถ้าพี่ชอบอะไรอ่ะ
<laughs> พี่คอมน่ะเขาชอบกินน้ำพริกกะปิใส่แมงดาแต่วันนี้ ฉันทำมาให้พี่คอมกินด้วยเออ แต่ไม่ได้ใส่แมงดานะพี่คอม
ใส่อะไรอะจ๊ะ
แมงดามันหมดนะ <laughs> ก็เลยเอาแมงสาบใส่แทนน่ะ
เอา
ล้อเล่น
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ทำอะไร
ฉันจะบอกให้นะทำอาหารอย่างพวกเธอน่ะทำยังไงก็ไม่อร่อยหรอก ต้องทำอย่างฉันไม่ใช่สักแต่ว่าทำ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 อย่างเดียวต้องเอาใจน่ะใส่ไปด้วยและอาหารอย่างฉันเนี่ยจะเรียกคำว่าอร่อยไม่ได้นะค
ฮะทำยังไง
ต้องเรียกว่าอะไร
ะ
อะไรอ่ะ
แซ่บแวะ นี่อย่าท้าเลยพี่ค่อมคงจะหิวแล้ว
หิวยัง
ไม่ต้องมานอกเรื่องเลย
กินข้าวกินข้าวพี่
ฮะวันเนี้ยฮะสามคนนะโดนพี่ลงโทษ
ลงโทษยังไงอะ
ฮะก็มาช้าทำพี่ค่อมหิว ฮะต้องฮะต้องฮะป้อนฮะป้อนนะพี่ค่อมด้วย
โอ้ยนึกว่าเรื่องอะไรลงโทษแค่นี้เอง
หาได้ไหมเล่า
พี่คอม
ได้สิจ๊ะ
เขาป้อนเอง ช้อนไม่ได้มาพี่ก้อมอ่ะ
ตายแล้ว
โอ้
พี่ก้อมกินอย่างนี้ไง
พี่
ฮะเลอะเทอะ
พี่ก้อมก็กินอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไปก่อนไงอ่ะ
ดูสิ
ฮะแค่หน้าก็น่ากลัวพอแล้ว
การกระทำเนี่ยไม่ห่างกันหน้าเลย
มาไปให้มันกิน
นี่ป้อนเอง
หาป้อนหาป้อนพี่ด้วยนะ
ได้ กินยากหน่อยนะ
อุ้ย พี่คอมทางนี้บ้างสิทางนี้ก็อร่อยครับพี่คอม
อร่อยไหม
กินเยอะๆนะพี่คอม
ทำน้อยๆก็ได้
นู่นป้อน
อุ้ย อยากให้พี่คอมกิน นี่
อืม
อืม
ใครทำอ่ะ
นิสาทำ
จริงเหรอ
รีบป้อนป้อน
เป็นไงบ้าง
นี่อุ้ยค่อยๆกินสิพี่คอม
อร่อยไหมอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้อีกคำหนึ่งพี่คอมอีกคำหนึ่งอ้าวตายห่า
นี่เนี่ยเนี่ย
ติดคอติดคอ
พี่คอมเป็นอะไรอ่ะ พี่คอมติดคอ
เฮ้ยพี่คอมติดคอป่ะพี่คอมติดคอเหรอ
พี่พี่พี่ โอ๊ย
แหม
ไปไหนอ่ะ
เบาๆหน่อยสิ
น้ำตายจริง
ไม่เอาน้ำมา
น้ำน้ำ
แล้วน้ำล่ะแล้วจะไปเอาที่ไหนแล้วลืมเอาน้ำมาด้วยอ่ะ
พี่อ่ะฉันก็บอกแล้วให้เอาน้ำมาด้วย
เออพี่คอมเดี๋ยวฉันวิ่งไปที่บ้านไปเอาน้ำ
ฮะ เดี๋ยวพี่ ไปกินอะไรกระท่อมมาไว้กว่า
เร็ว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 
รีบๆไปสิ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ตรงอันนี้นะ
สำลักแล้ว
จ้าจ้ารีบไปนะพี่คอม
เนี่ยแกจะรีบป้อนน่ะแกรีบป้อนน่ะ
โอ้ยตาย เป็นเพราะนิสาแหละ
พี่แหละไม่ต้องมาโทษนิสาเลย
เป็นเพราะเธอน่ะที่แย่งพี่ป้อนเนี่ย ค่อมก็เลยติดคอเลยอย่ามาโทษพี่ใช่ไหม
ก็บอกให้เอาน้ำมาด้วยไง
ไม่น่าเชื่อ วิวทิวทัศน์ของบ้านขุนวัง
จริงๆแล้วมันก็อร่อยดีนะของเราเนี่ย
นรสิงห์สวยนี่หว่า
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อน
มันจะมีอะไรสวยกว่าธรรมชาติไหมวะ
เดี๋ยวดิ ได้กลิ่นเหมือนหมาจะมา
ก็ไล่มันไปสิ
ใกล้มันดิ
ไม่เห็นจะยากเลยนิสาลองชิมของพี่ไหมเนี่ย
อืมไม่เอาไม่เป็นไรกินมาแล้ว
ประธานโทษครับ
อุ้ย
ใครวะ
ใครกันนิสา
ไม่รู้อ่ะ
ใครวะ
งงอะสิงงอะสิ
ใครวะ
เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นใครกันเนี่ย เข้ามาที่นี่ทำไม
เออบ้านเราเนี่ย
ทำไมจะมาไม่ได้
อ้าว
ฉันจะแนะนำตัวให้พวกเธอรู้จัก ฉันเป็นแขกบ้านแขกเมือง เป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินหงสาวดีนามว่าสมิงเลิศพา
พูดอะไรวะ พูดอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
เขาพูดอะไรนิสา
เออ
ไม่เห็นจะน่าตกใจเลยอย่าไปสนใจเลย
เฮ้า ไม่กลัวเหรอ
กลัวทำไมอ่ะ
เป็นเจ้านะเนี่ย
เจ้าอะไร
เอางี้ ในเมื่อเป็นเจ้า ฉันเอาสองมือก็แล้วกัน
เดี๋ยวมาตัดมือทิ้งลีนี่นี่
เคยอะแก
ไม่ใช่เจ้าอย่างนั้น
ฉันอยากจะรู้จังเลย
ฮะ
ว่าเธอทั้งสามเนี่ย มีความสำคัญอะไร ในบ้านของขุนวังนรสิงห์
นิสาแนะนำเลย
ฉันนี่แหละ
คงจะไม่ใช่คนแถวนี้มั้ง
ชื่อว่านิสา เป็นลูกสาวของพ่อขุนวังนรสิงห์
ลูกสาวขุนวัง ชื่อนิสา สวยกว่าผู้หญิงในเมืองหงสาวดีซะอีก พ่อเธอขุนวัง เป็นคนพาฉันเข้ามาที่นี่ แล้วขุนวังนรสิงห์ ก็เกรงกลัวฉันมากด้วย ไม่กล้าที่จะขัดใจฉันแม้แต่อย่างเดียว เชื่อไหม ฉันชี้อะไร ขุนวังก็ต้องทำตามฉัน แล้ววันนี้ ฉันเจอลูกสาวของขุนวัง ฉันก็อยากจะบอกกับเธอว่า ฉันต้องการเธอมาเป็นเมีย
เฮ้ย อะไรวะ
ปากเสีย นิสา
พูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ตายแล้ว
ก็จะเอาอะจะทำไมเล่า
ไอ้หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ถอยไปนะ
หยาบคาย
เห็นแล้วร้องว้าว ลูกสาวขุนวังสวยจริงหนวลนางคนนี้ มองกันทุกด้าน
นิสา
คมสันสวยดี
น่ากลัว
รู้สึกหน้าตัวพี่เซอร์ไพรส์ นะโอแม่ ยาหยีคนดียอดหญิง พูดกันจริงๆถูกใจ
อะไรกันเนี่ย
เป็นลูกขุนวัง มาเป็นเมียใช่ไหม พ่อเธอจะได้มียศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งใหญ่กว่านี้ไง เอาไหมเอาไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เป็นผู้ชายอะไรมาลุ่มล่ามกับผู้หญิงแบบเนี้ย
บ้า
เมื่อฟังปลาใส
ทำไมจ๊ะนิสา
ใจ เสีย
เออแต่เนื้อต้องตัวนิดหน่อยทำไม่ได้
อยากได้เป็นเมีย
เออ
รวมมุง
ฝันนะ
บอกอย่านะอย่า
แม่
เข้ามายุ่ง
เจ้านะไม่เอาเหรอ
ศักดิ์ศรีท่าน
บ้าเนาะ
สูงเลื่อมใส
ดีมาก
ยายพูดมาได้ ฟังไม่ค่อยดี คิดทำอย่างนี้ ได้ไง
ไม่
ยอมหรือเปล่า
เป็นผู้ชายอะไร
ถอยออกไปอย่างนี้นะ
อย่าให้ฉันต้องใช้กำลังนะนิสา
ว่าเลยด้วย
โอ่ง
ตายแล้วนิสา
ไม่ยอมใช่ไหม
ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไอ้
ได้เลย
ถอยออกไปเลยนะช่วยด้วยถอยออกไป
พี่ข้าม
ไอ้บ้า
เอ้ย
ปล่อยนิสาเดี๋ยวนี้นะอีบ้า
ไอ้
นิสา
บ้าไปหนีไปเลย
อาหยุดนะ
เฮ้ย ตัวอะไรวะ <laughs> นี่มึงคนหรืออูฐวะเนี่ยฮะ
ไอ้ปลาก็ดี
<laughs> เออ คนที่นี่ มีหลังเหมือนเต่าเหมือนอูฐด้วยเว้ย มึงหยิบดาบทำไม
หน้าหนาวก็หอน หน้าร้อน
โอ้โห
มึงก็เห่า เลวจริง ไอ้เรา อาเฮีย
เฮ้ย มึงร้องให้ชัดนะมึงออกซีดีนะ เดี๋ยวเขาจะเรียกกูเป็น อย่างอื่นนะมึง
หาเนี่ยชัดละสุดแล้ว
ไอ้คอม มึงกล้าลองดีกู
หน้าหนาวก็หอน หน้าร้อนก็ห้าวเลวจริง ไอ้เหล่า อาเฮีย
ปากเสีย
ไล่ปล้ำนางมา ไอ้หน้าตัวเมีย
เฮ้ย
ใหญ่มึงจึงเสีย นิสัย
ช่างแปลกพิกล หนอไอ้คนพิการ
ไอ้ป้าก็ดี
เดี๋ยว จะดัด สันดาน อวดดี มึงจะต้องพับ ดับไปเป็นผี หากว่ามึงอวดดีลองได้ ถ้า มึงนี่กล้าก็อย่ามาคุยกัน
แล้วคอมจะกลัวมันทำไม
มาเลยไอ้คอม อย่าหาว่ากูรังแกคนพิการนะมึง มา
ให้มันแน่จริงเหรอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหไอ้คอม โอ้โหไอ้เวน กลยุทธ์ที่ไหนวะ มีตีขาด้วย อืม
เข็ดหรือยัง
เมื่อกี้กูพลาดแต่คราวนี้มึงไม่ได้แดกแน่
หามา
โอ้ย โอ้ยไอ้คอมไอ้เวน
หาแน่จริงอย่าหนีสิ
ตะขิดตะควง ตกอยู่ในห่วงความคิด มันถูกหรือผิดเพอไพล อดีตสีดำก็ยังจำได้ กระสับ กระส่ายสับสน สองตาเจ้าค่อม ที่หล่อหลอมควรใคร สายตาเหมือนใคร สักคน
พ่อ
พ่อจ๋า
พ่อ
ไปเร็วพ่อ
พ่อ พ่อ
พ่อไปเร็วไปเร็ว
อะไร
พ่อมัน
ไปเร็วพ่อ
โอ๊ยพ่อมาทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ไปเร็วไปเร็วพ่อ
นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 เร็ว
เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยว
ไปพ่อไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ไปนี่สิ
เดี๋ยวสิจะไปไหนใจเย็นๆ
นิสาบอกนิสา
มีเรื่อง
พ่อ
บอก
มีเรื่องพ่อ
จ๋า ตอนเนี้ยพี่คอมมีเรื่องกับองค์สมิงเลิศพาแล้วจ้ะพ่อ
ก็แค่ไอ้ค่อมมันมีเรื่องกับสมิงเลิศพระจะตื่นอกตื่นเต้นมาทำไมเนี่ย
จะฆ่ากันตายพ่อ
สมิงเลิศพระไอ้ค่อม
ว้ายตายแล้ว ตายแล้วพ่อ